ค่ะวันนี้เรามากินวุ้นกะทินะคะ วุ้นกะทินะคะ นี่นะคะวุ้นนะคะ แล้วนี่สังขยาฟักทองนะคะ วุ้นกะทิสลิ่มนะคะ อร่อยนะคะแช่เย็นเอาไว้นะคะให้เขาเย็นๆนะคะแต่อย่าแช่ว่าแข็งนะคะเย็นพอประมาณแล้วนี่ก็สังขยาฟักทองนะคะมาทานกันได้เลยนะคะว่าหวานมันขนาดนี้เนี่ยค่ะจะเป็นวุ้นแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ นี่ เห็นไหมคะ วุ้นสลิ่มนะคะสังขยาฟักทองนะคะ แล้วก็นี่ มาตักทานได้เลยนะคะ เรากินรวมกันนะคะสองชิ้นนี้ก็อิ่มแล้วนะคะนี่กว่าจะตักได้นี่ค่ะ อร่อยนะคะ ชื่นใจนะคะ กินของหวานจะได้มีแรงหน่อยนะคะ กินบ้างนะคะไม่ใช่ว่าจะไม่กินของหวานเลยนะเดี๋ยวจะขาดน้ำตาลก็แย่อีก นี่นะคะ รสชาติหวานมันฉันคือเธอไปแล้วนะคะ นี่อร่อยค่ะอร่อยมากเลยนะจ๊ะ นี่ค่ะ กินไปแล้วนะคะสังขยามันดีค่ะ มันมาก ถ้าไปกินกันได้เลยนะคะ ใส่ฟักทอง เอาไปแช่เย็นนะคะ สองอย่างที่ซื้อมานะคะ20 บาทชิ้นละ10 บาท ชิ้นละ10 บาทเองค่ะ อร่อยค่ะ แช่แล้วเนื้อเขานุ่มๆ สังขยา อร่อยอร่อยไปเลยนะคะนี่จะหมดแล้วนะจ๊ะ อย่าแช่ช่องฟิตนะคะแช่ข้างล่าง เนื้อเขาจะเย็นและนุ่ม นุ่มมากอร่อย สังขยาก็ทำอร่อยมากไม่หวานเกินไป พอดีพอดี นะคะ เนื้อพอดีพอดีเลยค่ะ อร่อยค่ะ อร่อยมากๆ วันนี้ได้กินขนมหวานนะคะ วุ้นสลิ่มนะคะ แล้วก็ สังขยาฟักทอง ค่ะ รสชาติหวานมัน ไม่หวานเจี๊ยบ พอดีพอดี นะคะ นี่ค่ะจะหมดแล้วนะจ๊ะ กินเรื่อยๆก็หมดนะคะ เป็นสลิ่ม มี สีขาวด้วยนะคะ สีขาว ขาวชมพูเขียวนะคะ สามสี กินแล้วมันทำให้เรามีกำลัง กินหวานพอประมาณ อย่ากินเยอะ กินพอประมาณนะคะ ก็ไม่ได้กินทุกวันนะ ของหวานเนี่ย ส่วนมากจะกินผลไม้เยอะ ชอบผลไม้กับผักนี่ชอบมาก ชอบเลยค่ะ วุ้นนี่มันทำให้ชื่นใจนะคะ เวลาเราเอาไปแช่ กินเย็นเย็นเย็นเจี๊ยบ ชื่นใจชื่นใจนะคะ ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ เป็นคลิปสั้นๆ กินขนมว่าวันนี้เรากินขนมอะไรนะคะ ขนมหวาน ค่ะ ก็มากินให้ดูนะคะ ว่ามันอร่อยหรือไม่อร่อย เราไปซื้อมานะคะ ไปซื้อมาก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขนะคะ เดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัย แคล้วคลาดจากภยันตรายทั้งปวง บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ ไป บ๊ายบายจ้าค่ะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ สาธุค่ะ